ไปกันที่เรื่องที่น่าชื่นชมนะคะ
ค่ะ
ที่จังหวัดสกลนครค่ะ ชาวเน็ตเนี่ยเขาก็แห่ชื่นชมตำรวจจราจรเมืองสกลนคร ที่อุ้มคุณยายผู้ป่วยเบาหวานไปพบหมอที่คลินิกในตลาดเช้าค่ะ นับเป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์ไปในทางที่ดีค่ะ จากภาพที่เห็นเลยนะคะ ก็พี่ตำรวจนะอุ้มคุณยายที่ป่วยเบาหวานเนี่ยเข้าไปในคลินิกนะคะ จากคลิปค่ะที่เราเห็นกันเลยค่ะ เป็นพี่ตำรวจงานจราจรสภ.เมืองสกลนครค่ะ อาสาอุ้มคุณยายที่ป่วยเบาหวานนะคะ เข้าไปในคลินิกแบบไม่ลังเลเลยทำเอาชาวเน็ตหลายคนเนี่ยปลื้มมากค่ะ ที่ได้เห็นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าน่ารักนะคะ โดยพี่คนนี้คือดาบตำรวจศักดาใหม่คามิค่ะ ตำแหน่งผบ.หมู่งานจราจรสภ.เมืองสกลนครนะคะ ก็เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังว่า เห็นว่าคุณยายคนนี้ค่ะ ไม่มีใครมาด้วยก็คือคุณยายเนี่ยมาคนเดียว ก็เลยอาสาเข้าไปช่วยเหลือนะคะ ซึ่งขณะนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าคุณยายเนี่ยป่วยเป็นโรคอะไร ก็เลยอาสาเนี่ยอุ้มคุณยายคือคุณยายเขาก็เดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ก็อาสาอุ้มไปส่งถึงมือแพทย์อย่างปลอดภัย ซึ่งพี่ดาบศักดาเนี่ยบอกว่ารู้สึกภูมิใจค่ะ ที่สามารถกู้ภาพลักษณ์ที่ดีตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ได้บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ด้านพันตำรวจเอกชัชวาลดวงแก้ว ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสกลนครกล่าวว่า รู้สึกชื่นชมในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจจราจร ขอให้รักษาความดีไว้ให้คงอยู่สืบไป และกำลังพิจารณามอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับตำรวจนายนี้อยู่ อย่างไรก็ตาม ตามภาพที่ปรากฏออกสื่อออนไลน์ รู้สึกดีต่อผู้พบเห็นเพราะตรงกับภาพรูปปั้นที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม ทำดีต้องชื่นชมนะคะ ถ้าใครโฟกัสว่า รองเท้าหนึ่งข้างของคุณยายหายไปไหน เพราะว่าตอนที่พี่เขาอุ้มขึ้นเนี่ยรองเท้าหล่นไปข้างนึงมีมีคนเก็บตามมา
ค่ะ อืม
ก็จะมีมีพลเมืองดีอีกท่านเนี่ยคอยเก็บรองเท้าตามมาส่งด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ